พวกสองคนรอทวงตังค์กันนะจบมันจะได้ผมพ่อมึงผู้จัก สกปรก
เขาอะทำลายข้าวของก่อนค่ะหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยของแบบโอ้ my god สบดอะค่ะพี่ ของมันแบบสกปรกหมดแล้วเขาก็นึกว่าหนูไปด่าเขา
ผมเนี่ยเป็นคนทำ
เพราะ
เพราะว่าเขาหันมาด่าผมไงสกปรก
แต่คนนั้นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ผมระงับอารมณ์แล้วผมไม่ตีอะผมก็คนพี่ผมมีสิทธิ์อารมณ์โมโหก็เขาด่าผมผมก็โมโห
อาตงช็อปร้านขายของเล่นย่านสะพานเหล็กร้องถูกพ่อค้ากลุ่มธุรกิจเดียวกันข่มขู่คุกคามไม่เกรงกลัวตำรวจด้านนายแม็กคู่กรณีโต้กลับอ้างผมต่างหากที่โดนกระทำเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรายละเอียดได้กับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
พวกสองคนรอทวงตังค์กันนะจบมันจะได้ได้เขาลงไม่ได้ไม่ต้องลง แค่นั้นแหละจบแล้วได้ ผมพ่อมึงผู้จัก สกปรก ผู้ใจสกปรก ผู้ใจสกปรกอยากให้สกปรก
ทำเป็นคนหนึ่งทะเลาะกันนะครับ
มึงด่าสกปรกเตะออกเกี่ยวสกปรกผู้ใจ ไอ้เด็ก
เฮ้
มึงอย่าบ้าไปนะบ้ามันก็ไปที่อื่น
ที่นี่ไม่ใช่ที่เรา
ไม่ใช่บ้านไง
เราเก่งได้แต่ร้านที่ไม่ใช่ที่เรา
แม่มึงพูดอะไรฟังยุบฟังภาษาคนไม่ออกไอ้
นี่ไม่ใช่ที่เราเราอยากเก่งที่นี่ถ้าเราเก่งที่เนี่ยคนอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่สักคน ไม่มีเก่งแบบเราไม่งั้นอ่ะไม่งั้นง่ายนะ
แล้วมึงอยากจะวัดที่ข้างนอก
ไม่งั้นง่าย
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมนายตงเจ้าของร้านขายของเล่นอาตงช็อปเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสถึงสาเหตุความขัดแย้งกับพ่อค้าคู่แฝดแม็กกับไมค์ที่เป็นคู่กรณีเนื่องจากนายแม็กและไมค์เจ้าของร้านคีบตุ๊กตาได้มาซื้อของที่ร้านแต่อยู่ๆก็เริ่มซื้อของในราคาพิเศษเพื่อจะเอาไปขายที่ร้านตัวเองและเริ่มขายสินค้าลักษณะเดียวกันกับร้านอาตงคืออาร์ตทอยและกล่องสุ่มจนเหมือนจะเป็นร้านคู่แข่งกันไกลๆต่อมาคู่แฝดที่ถือว่าตัวเองเป็นขาใหญ่ประจำตึกก็พานายอ้วนหรือชื่อจริงที่ชื่อว่ากายมาฝากทำงานกับร้านอาตงซึ่งอาตงใจอ่อนเพราะแม่ของนายกายเดินทางมาขอให้รับลูกเข้าทำงานด้วยตัวเองแต่หลังจากนั้นก็มีปัญหาเพราะนายกายจะคอยส่งข่าวเรื่องสินค้าที่เข้าใหม่ซึ่งเป็นความลับของร้านให้กับคู่แฝดอยู่เสมอซึ่งตลอดเวลา 4 เดือนที่กายทำงานกับอาตงกายมาทำงานแค่ 17 วันต่อเดือนเท่านั้นแต่ยังได้รับเงินเดือนเต็มจนอาตงตัดสินใจไม่จ้างต่อทำให้นายกายไม่พอใจอ้างว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะเดิมทีอาตงบอกว่าจะจ่ายเงินเดือน 15,000 บาทให้ 1 ปีและขู่ว่าจะโทรฟ้องมาเฟียแฝดอาตงจึงจำใจต้องจ้างต่อเพราะกลัวอิทธิพลจนเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาร้านอาตงขาดสภาพคล่องจึงขอเลื่อนการจ่ายเงินเดือนจากวันที่ 25 ของทุกเดือนเป็นวันที่ 5 กรกฎาคมต่อมาวันที่เกิดเรื่องตี้หุ้นส่วนของร้านอาตงได้ไปหาที่ร้านซึ่งกายไม่พอใจเพราะตี้จะเป็นคนที่คอยรายงานพฤติกรรมให้อาตงฟังตลอดและกายคิดว่าตี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ตัวเองโดนไล่ออกจึงไปตามคู่แฝดมาที่ร้านอาตงจนเกิดปากเสียงกันถึงขั้นตี้โดนกระชากหัวตามภาพคลิปที่ปรากฏ หลังเกิดเหตุตี้ไปแจ้งความกับตำรวจสน.พระราชวัง ซึ่งแนะนำให้มาแจ้งความทุกครั้งที่โดนข่มขู่ ทั้งนี้หลังคู่แฝดทราบว่าตี้ไปแจ้งความแล้ว ก็ได้ส่งนายกายไปข่มขู่ถึงที่ร้าน บอกว่าถ้าเรื่องไม่จบและมาเปิดร้านมีปัญหาแน่นอน ทำนองว่าวันนี้ปลอดภัย แต่พรุ่งนี้ไม่รับประกัน นอกจากนี้ในรายการยังมียูทูบเบอร์ดังทั้งอิ๋วเนคอนเมลฟิสและแป้งซีบิงเปิดเผยว่าถูกคู่แฝดเข้ามาข่มขู่เพราะเห็นว่าทั้งสองคนสนิทกับร้านคู่กรณี
มันเป็นมายังไง
เอาแบบสั้นๆง่ายๆนะพี่คือก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ย
อ่ะ
คือเขาอะหาคนมาขู่ผมที่ร้านมาหาเรื่องกันเป็นประจำแล้วคนที่เขามาขู่เนี่ยก็เขาจะอ้างชื่อว่ากี ซอยตอกลงหมูลูกบุญธรรมแปะกงแปะกงให้มาออกตัวแปะกงกงนี่กงไหนผมไม่รู้นะพี่ต้องไปถามคนที่เกี่ยวเองอ่ะอย่างนี้แล้วที่สำคัญคือมีผู้กำกับก็จะโทรมาหาน้องผมเป็นประจำว่าให้ไปเข้าไปเคลียร์เรื่องเขาก็จะบอกว่ามีผู้ใหญ่สั่งมาคนนู้นคนนี้สั่งมาตลอดเวลาสั่งให้เข้ามาเคลียร์เข้ามาเคลียร์เข้ามาตามจี้ตลอดเวลาเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้มีอะไรพี่แค่ว่าเขาไม่หยุดหาเรื่องผมเอง
แล้วในคลิปที่เขามาโพสต์ล่าสุดเนี่ย มีเราอยู่ด้วยใช่ไหม
มีผมมีพี่มีก็พอเขาด่าผมไงผมเลยเดินขึ้นไปด่าเขาคืนแค่นี้เอง
อ่ะเรา เขาด่าเราว่าอะไรเขาด่าเราว่าอะไร
โอ้พี่ผมจำไม่ได้พี่ต้องเปิดกล้องตั้งแต่แรกดิ
ใจความคือด่าเกี่
ผมจำไม่ได้พี่
ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เขาด่าผมเหมือนทำนองวันนั้นเขาด่าผมอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วพี่
แล้วเราไปถึงเราทำไง
ผมก็ขึ้นไปด่าเขาคืนแล้วผมก็จะลง
แล้วใครที่ไปกระชากหัว
ผมเนี่ยเป็นคนทำ
อ่ะเพราะว่า
เพราะว่าเขาหันมาด่าผมไงไอ้สกปรก
แต่คนนั้นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ผมบอกผมพูดตรงผมยับยั้งชั่งใจเลยพี่ผมระงับอารมณ์แล้วผมไม่ตีอ่ะผมแค่ไปถามว่ามึงคิดมึงพูดบ้าอะไรแค่นี้เอง
อ่ะ อืม อืม
ผมมีสิทธิ์ผมก็คนพี่ผมมีสิทธิ์ลงโมโหก็เขาด่าผมผมก็โมโห
แล้วที่ว่าเอาเรื่องราวที่แท้จริงเป็นมาครับ
ผมบอกจริงเลยพี่คือเขาตกลงกันเองว่าเขาอ่ะจะจ่ายเงินให้อ้วนเนี่ยคือจ้างให้อ้วนลาออกเพราะอ้วนมีปัญหากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
ที่อยู่ในร้านเขา
มีปัญหาเรื่องอะไรครับ
มีปัญหากันเรื่องอะไรผมไม่รู้พี่ผมแค่รู้แค่ว่าเขามีปัญหากันแล้วเขาก็เลยจ้างไอ้เนี่ยจ้างไอ้อ้วนให้ลาออกโดยการให้เงินไอ้อ้วนอ่ะทีแรกจะให้2
อ่ะ
ปีแต่ผมเบรกไว้ว่าให้เหลือปีเดียวพอแล้ว2
อ่ะ
ปีมันเยอะไป
อ่ะ
แล้วแต่ปุ๊บเขาก็ยอมจ่ายไปปีหนึ่งแล้วเขาจ่ายมา7
อ่ะ
เดือนแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วจนสุดท้ายเขาไม่จ่ายแล้วอ้วนก็เลยมา
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
พอมาเสร็จปุ๊บในคลิปที่เขาลงในโซเชียลในอะไรก็ตามอ่ะคลิปที่ลงทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้มีความเป็นจริงทั้งหมดและก็ไม่ได้มีทั้งหมดเรื่องจริงถ้ามีเรื่องจริงต้องมีตั้งแต่แรกเลยว่าเขาขึ้นไปทวงตังคุยกันดีๆยังไงพูดจาอะไรกันยังไงว่ากันยังไงแล้วถึงมีประเด็นขึ้นมา แต่ผมยังย้ำเสมอว่าผมไม่ได้มาเฟียถ้าผมมาเฟียจริงผมจะมาขายของทำไมและผมบอกเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นใครจะคิดยังไงคิดไปครับแต่ผมบอกได้เลยว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเรื่องจริงสักอย่างถ้าตอแหลกันผมตอแหลไม่เป็นเรื่องแจ้งความนะครับผมบอกเลยว่าถ้ามีจริงผมจะมายืนตรงนี้ทำไมครับทำไมผมไปโรงพักผมเคยไปโรงพักที่ไหนแล้วครับเพราะว่าตำรวจทำอะไรผมไม่ได้เพราะผมไม่เคยทำอะไรผมไม่เคยมีความผิดอะไรตำรวจจะมาตามผมไปได้ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมพี่ทุกอย่างอ่ะมันมีเหตุมีต้นมีปลายแต่ตัวผมไม่ได้ทำอะไรใครก็มาทำอะไรผมไม่ได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ